เอาอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ บัวลอย อ่าไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะ คุณนะโอ้ยดำปื้อปื้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปสิมากับฟ้าวมาเด้อนี่จะได้ สิได้ใส่ใส่ดักป่าเนาะ คือช่วงนี้ก็คือว่าแหละ ปลายฝนต้นหนาว ช่วง ปลายกันยาต้นตุลาฝนส่งพี่น้องฝนส่งฝนลาช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่า คือปลาปลาหลายพี่น้องปลาหลาย กำลังเป็นฤดูที่กำลังกินปลาพี่น้องช่วงนี้ก็โอ้ย แต่ละมื้อก็กินแต่ปลาพี่น้องปลามันลงเนาะ เมื่อเช้าก็ ฝนตกปล่อยๆพี่น้องฝนตกว่อยๆฝนตกลิ่นๆปลาก็ลงอีก ก็พอได้กิน ก็ คือเอาอะไรพี่น้องคลิปนี้ก็ได้พามาเลาะดูเลาะดูเลาะชม สำหรับข้าว นาปี เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนพี่น้องแกะดูก่อน แปลงนี้เป็นข้าวเหนียวกขหกพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวกขหกนี่ ดูความ เปลี่ยนแปลงพี่น้องความเปลี่ยนแปลงของมันนี่ เห็นนะ เริ่มบวมเริ่มสวยแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะแกะดูว่ามีเมล็ดหรือยัง เออแกะเบิ่งว่ามันมีเมล็ดหรือยัง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้ดู โอ้เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นเมล็ดอ่อนๆแล้วพี่น้อง เออเริ่มเป็นไอ้เมล็ดหน่อยๆแล้ว เออเริ่มเป็นเมล็ดอ่อนๆแล้วนี่ โอ้กล่องบ่อยากโฟกัสเลยเนาะ โอ้กล่องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เดี๋ยวนะ โอ้ทำไมกล้องไม่อยากโฟกัสเนาะ โอ้กล้องก็ได้ คือเป็นนั่นนี่ ก็ใส่พี่น้องได้เบิ่งก็ได้ อืม โฟกัสแล้วยังพี่น้อง บ่ทันได้โฟกัสอีก เออมันคือบ่อยากโฟกัสเลย เอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ นี่ให้พี่น้องได้ดู เห็นไหมนี่พี่น้อง โฟกัสผิดจุดอีกแล้วนี่นี่ เริ่มแล้วพี่น้อง อ่าเริ่มไป เริ่มเป็นรวงเล็กๆข้างในแล้ว เออก็คือว่านะคือมัน เข้าสู่ไอ้ ปลายเดือนแล้วปลายเดือนกันยายนแล้วก็ คือว่านั่นแหละ <coughs> ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกพี่น้องอย่างที่ผมบอกคือ ไอ้พอเข้าสู่ปลายเดือน เข้าสู่ปลายเดือนกันยายนนี่คือ เอ่อสำหรับไอ้โดยเฉพาะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วเนาะเอ่อคือมันมันเลยแล้วพี่น้อง เอ่อมันเลยไอ้ ไอ้ระยะเวลาการใส่ปุ๋ยไปแล้วเออเพราะว่า ผมเคยพูดให้แนวทางไปแล้วแหละว่า การที่จะใส่ปุ๋ยรับรวง ให้มันมีประสิทธิภาพ หรือว่าใส่เพื่อใส่เพื่อเพิ่มผลผลิตนะพี่น้องจากห้าสิบเมล็ดเป็นหนึ่งร้อยเมล็ดอะไรแบบนั้นนะคือมันต้องใส่ก่อนที่ข้าวจะเป็นรวงอ่อนเพราะว่า ถ้าข้าวมันเป็นรวงอ่อนแล้วนี่มันก็เท่ากับว่ามันได้สร้างเมล็ดขึ้นมาแล้วถ้าเราไปใส่ก็ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพหรือว่าประโยชน์ที่มันจะได้รับเนี่ย จากห้าสิบเม็ดแทนที่มันจะเป็นร้อยเม็ดอันนี้มันสร้างออกมาแล้วไงอาจจะสร้างออกมาแล้ว สามสิบสี่สิบ เม็ดแล้วแบบนี้มันก็อาจจะทำได้เพิ่มแค่ หกสิบเจ็ดสิบ เม็ดอะไรแบบนั้นคือประสิทธิภาพมันน้อยพี่น้องถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้พี่น้องแต่ประสิทธิภาพมันมันน้อยมันอาจจะไม่คุ้มค่าเผลอๆสำคัญก็คือ มันจะเป็นโรคอะไรพี่น้องเออแม่นบ่ เออผมก็เลยมาฝากมาเตือนกันพี่น้องเออก็ช่วงนี้ก็เลาะเลาะดูเรื่อยๆพี่น้องเลาะเบิ่งพยายามสังเกตแปลงนาสำคัญก็คือ ไอ้ปิดกั้นคันนาพี่น้องอย่าให้น้ำแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เนี่ยพยายามอย่าให้น้ำแห้งพี่น้องเพราะว่า ข้าวมันกำลังเขาเรียกว่ากำลัง สะสมอาหารกำลัง กำลังบำรุง บำรุงท้องมันนะเพราะฉะนั้นในสารอาหารสำคัญโดยเฉพาะน้ำเนี่ย เออก็ เดี๋ยวคลิปนี้พี่น้องสามารถสิมาตอบไป คำถาม เอฟ ซี เออถามเข้ามา เออบอกว่า ใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วเพิ่นว่าใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้ว เออสูตรไอ้สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเพิ่นว่า เออใส่แล้วนะทำไมข้าวมันไม่งามเลยเพิ่นว่าเออใส่แล้วนะเขามันคือยังเหลืองคือเก่าเออต้นอันนั้นคือเก่าอยู่ เออกะคือสูตรไอ้ <coughs> ที่ผมแนะนำไปก็ ผมก็ให้แนวทางไปแล้วพี่น้องผมให้แนวทางไปแล้วว่า สูตรปุ๋ยเนี่ยสำหรับไอ้ สูตรไอ้สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ย มันเหมาะสำหรับข้าวที่สวยอยู่แล้วพี่น้องคือจังแบบนี้เนี่ยเห็นบ่ <coughs> เหมือนข้าวแบบเนี้ยข้าวต้นสูงๆเนี่ยเดินลงไปเดินลงไปเนี่ยเท่าเท่าเอวเท่าอกเนี่ยมันจะเหมาะกับสูตรไอ้สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าพี่น้อง เพราะว่าไอ้สูตรไอ้หนักท้ายเนี่ย ส่วนมากเนี่ยมันจะไปทำให้ลำต้นแข็งพี่น้องไม่ให้มันล้มง่าย เออ เพราะฉะนั้นในสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยสำหรับใครที่ใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย มันไม่ค่อยเหมาะกับ ข้าวที่มันต้นเล็กต้นแคระต้นแก่นพี่น้องผมให้แนวทางไปแล้วแหละว่าไอ้การใส่ปุ๋ยรับรวงน่ะ มันมีหนักหน้ากับหนักหลัง ถ้าข้าวมันสวยอยู่แล้วนะข้าวต้นสวยสมบูรณ์อยู่แล้วนะให้เน้นหนักตัวหลังหนักโพแทสเซียม แต่ถ้าข้าวที่มันแคระแกนไม่สมบูรณ์นะผมก็บอกไว้แล้วว่าให้ให้เน้นหนักไปที่ข้างหน้ายูเรียเออสูตรก็ผมก็ได้ให้แนวทางไว้แล้วแหละว่าสิบห้า ห้า ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบ ห้า สิบห้าหรือไม่ก็ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบอะไรประมาณนี้คือหนักหน้าหนักหลังน่ะเออคือพยายามดูไอ้ ดูเขาเรียกว่า ดูข้าวของเราเป็นหลักพี่น้องไม่ใช่ว่าเขาบอกว่า สูตรนี้ สูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านี่ใส่ได้ทุกข้าว มันใส่ได้ทุกข้าวพี่น้องแต่ทีเนี้ย มันไม่เหมาะไง เออข้าวอันไหนที่มันต้นเล็กแคระแกนบริเวณไหนที่น้ำมันมาช้าแล้วเราไปใส่สูตรที่มันหนักหลังหนักท้ายเนี่ย ข้าวมันก็จะอยู่แบบนั้นแหละพี่น้องเขามันก็สิอยู่แบบนั้นมันสิบ่ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้เพราะว่าไอ้โพแทสเซียมมันมากดตัวตัวไนโตรเจนไงพี่น้องเออคือ ผมเคยอธิบายไปแล้วแหละว่าคือ เขาเรียกว่าธาตุปรปักษ์เออถ้าใส่ตัวใดตัวหนึ่งเยอะเกินไปมันจะไปกดอีกตัวหนึ่งใส่ตัวท้ายเยอะมันก็จะไปกดตัวหน้าใส่ตัวหน้าเยอะมันก็จะไปกดตัวท้ายเพราะฉะนั้นน่ะ การเลือกปุ๋ยใส่นี่พี่น้อง มันมันต้องดูข้าวเออ ก็มีหลายคนถามเข้ามาเป็นระยะระยะว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้วมันคือเหลืองคือเก่า มันต้องอยู่ที่สูตรปุ๋ยพี่น้องคือถ้าปุ๋ยแท้ไม่ใช่ปุ๋ยปลอมเนี่ยถ้าหนักหนักหนักท้ายเนี่ยเช่นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าเนี่ยใส่แบบไหนมันก็อยู่แบบนั้นแหละพี่น้องเออถ้าเป็นปุ๋ยแท้เนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยปลอมเนี่ยไม่ต้องกังวลพี่น้องข้าวมันได้กินแน่นอนเหลืองก็มันก็เหลืองประมาณนั้นแหละพี่น้องคือผมเคยพูดแล้วว่าข้าวข้าวนาปีเนี่ยอย่าให้มันเขียวมากพี่น้องโดยเฉพาะที่โดยเฉพาะในช่วงที่ ข้าวกำลังใกล้จะถอดรวงข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยเพราะว่า พวกเขาเรียกว่ามันมันเสี่ยงที่มันจะเป็นโรค เออข้าวอันไหนที่มันเขียวๆใบ ใบเขียวๆต้นอวบๆนะเออ อันนั้นมันเสี่ยงที่จะเป็นโรคพี่น้องเออมันดีแล้วที่ข้าวมันใบเหลืองใบใบเขาเอิ้นว่าเหลืองใบตองกล้วยเออเขียวใบตองกล้วยเออคือจังประมาณเนี้ยแบบเนี้ยเห็นไหมมันไม่ได้เขียวมากเลยเห็นไหม เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย เห็นไหมประมาณเนี้ยเออมันก็ไม่ได้เขียวมากเนี่ยประมาณนี้มันมันพอดีพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะข้าวใครที่มันใบเหลืองประมาณเนี้ย มันไม่ได้เขียวมากเนี่ย ใบเหลืองประมาณเนี้ย พอดีพี่น้องไม่ต้องไปกังวล เออ ไอ้ข้าวข้าวที่ควรจะกังวลนะพี่น้องนะ ข้าวที่ควรจะกังวลในช่วงที่ใกล้จะถอดรวงนะข้าวไอ้ที่ใบเขียวๆนะอันนั้นน่ะต้องกังวลแล้วเพราะว่า มันเสี่ยงที่มันจะเป็นโรคพี่น้องไม่เป็นโรคก็อาจจะล้มได้พี่น้องเออหรือไม่ล้มก็อาจจะเป็นไอ้ หนอนกงหนอนกอตายรวงอะไรพวกนั้นนะไอ้พวกตายยอดขาวเนี่ยพี่น้องสังเกตเบิ่งเลย แปลงไหนที่ตายยอดขาวเนี่ยส่วนมากแปลงนั้นเนี่ยจะเป็นข้าวที่ใบเขียว เออ พอมันใบเขียวปุ๊บ ต้นอวบปุ๊บอิหยังชอบพี่น้อง แมลงเออสังเกตง่ายๆเลยว่า มันบริเวณแถวไหนจะมีโรคนั้นไหมนะก็คือสังเกตดูจากผีเสื้อพี่น้องเออเบิ่งจากผีเสื้อ เออผีเสื้อก็อยู่แถวไหนผีเสื้อก็อยู่ตามคันนานั่นแหละพี่น้องเออผีเสื้ออยู่ตามคันนาเพราะฉะนั้นผมจึงผมจึงบอกพี่น้องว่า เวลาเออเวลาที่เราใส่ปุ๋ยฮับฮวงแล้วเนี่ยพยายามตัดคันนาให้มันสะอาดสะอ้านพี่น้องเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่ของศัตรูข้าวเพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่ของพวกแมลงอะไรพวกเนี้ยเออเพราะว่าพวกแมลงอ่ะถ้ามันอยู่แถวไหนมันก็หากินแถวนั้นแหละเออมันบ่คือจั่งคันนาหกๆเนี่ยเอออิหยังมักแน่หนูแมลงงู ต่างๆพี่น้องสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเด้พี่น้องคันนาเนี่ยอย่าให้มันรกหลายพี่น้องเออ บางคนดูแลในแปลงนาอย่างดีแต่ว่าคันนาบ่เคยตัด เออ มันก็เสี่ยงที่มันจะมีเขาเรียกว่าพวกแมลงพวกผีเสื้อพวกหนอนกออะไรพวกเนี้ยมันอาศัยอยู่เออพอมันอาศัยอยู่แถวนั้นมันทำบ้านอยู่แถวนั้นมันหากินแถวใดบัดนี้มันก็ลงมากินต้นข้าวเรา เออแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญพี่น้องเฮ็ดคันนาให้มันสะอาดแล้วก็เรื่องน้ำน้ำก็อย่าให้แห้งพี่น้องเน้นย้ำเลยในช่วงเวลาสำคัญมากในช่วงนี้ช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้องข้าวกำลังใกล้ถอดรวงช่วงนี้คือสำคัญมากเรื่องน้ำเรื่องคันนาให้มันเป็นแปลนน้ำอย่าให้ขาดพี่น้อง เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าฝนมันจะหมดตอนไหนเออถ้ามันถ้ามันมาเรื่อยๆก็ดีแม่นบ่ล่ะเออแต่ถ้ามันหายไปเลยล่ะแล้วน้ำในนาของเราแห้งอ่ะ เออภาคอีสานเราจักสิเอาน้ำจากไสมาสูบใส่แม่นบ่เพราะนั้นน่ะน้ำสำคัญพี่น้องช่วงนี้เก็บพยายามเก็บไว้เออนู่นแหละขังไว้จนกว่าไอ้ ไอ้ข้าวมันจะเลยระยะน้ำนมนู่นแหละเออถ้าเขามันใส่น้ำนมแล้วนะอันนั้นปล่อยน้ำออกได้ เออก็ เล่าสู่กันฟังพี่น้องเล่าสู่กันฟังย้ำอีกทีนึงสำหรับคนที่ใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วทำไมข้าว ทำไมข้าวมันเหลืองทำไมข้าวมันไม่เขียวเออคือถ้าเป็นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าหนักหลังเนี่ยข้าวมันจะไม่เขียวพี่น้องมันจะเหมาะสำหรับนาที่สวยอยู่แล้วข้าวที่งามอยู่แล้วมันจะเหมาะกับสูตรนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ปุ๋ยปลอมเนี่ย ไม่ต้องไปกังวลเออมันเดี๋ยวมันงามของมันเองดูรวงของมันเองพี่น้องเออมันได้กินอยู่แล้วปุ๋ยเนี่ยแต่เพียงแต่ว่ามันไม่แสดงให้ให้ใบมันเขียวเฉยๆเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรพี่น้องไม่เป็นไรอ่าไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องหาอะไรมาฉีดพ่นเพิ่มเออแต่ถ้าแปลงไหนที่ใส่สูตรไอ้ ไอ้ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าแบบนี้คือหนักหนักหน้าท้าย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 ต่ำหน้าสูงแบบเนี้ยอันนั้นนะคือมันจะเขียว เออก็คือคือว่าเนาะคือคนเรานี่ ผมเห็นหลายคนนะคือเห็นข้าวข้าวไม่เขียวคือข้าวไม่งามอันนั้นคือแบบความเข้าใจของเรามันเป็นแบบนั้นพี่น้องเออแต่ความจริงคือมันไม่ใช่พี่น้องข้าวมันไม่เหมือนพืชชนิดอื่นเออถ้าเราอยากทำข้าวให้ได้เยอะๆนะอย่าให้ใบมันเขียวมากพี่น้องให้มันเขียวกลางๆกับพ่อพี่น้อง เออเข้าใจตรงกันเนาะ สวัสดีครับ